หมายคือการกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม เพราะฉะนั้นการผมเนี่ย จับกุมตัวนายสมคิดหรือแดงพงนิพิษ ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธร ท่าแซะ โอเคนะ
ครับ
คนเดียวตามหมายจับ ตามบัตรนี้นะ
ครับ
ตามลักให้ตรงกันนะ
ครับ
คนเดียวนะ
ครับผม
ถูกนะ ยอมรับว่าตัวเอง
ครับ
โอเค
เคยโดนจับกุม
เคยถูกจับกุมในคดีนี้บ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยทำผิดมาก่อนไหม
ไม่ครับ
อ่าพบทนายไหม
ไม่
แจ้งญาติ แจ้งแฟนนะ
ญาติ
เอาแฟนแฟนรู้ว่าเรามาจับ
ครับ
เออซึ่งเดี๋ยวจะติดต่อญาติเนี่ย เดี๋ยวเขาติดต่ออีกทีโทรศัพท์มีเบอร์เบอร์ญาติเบอร์ได้ไหม
พี่ก็ประสานมาแล้วก็เผื่อ
อะไรครับ
เขา
จ่ายจ่ายตรงทีก็ประสานมา
เขาประสานมา
คือเขามีไม้ซึ่งเหมือนเพื่อนซึ่งไม่ผมตามคนอื่นก็ต้องตาม พอไม้มันออนไลน์ตัวประเทศ
เรารู้ใช่ไหมน้องว่าเราไปทำได้มั้ย
ครับ
ผมคิด